เขาไม่เอาอะไรเลยนะเขาต้องการมาซื้อพรบแสดงว่าพี่นกต้องมาอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะลูกค้าพี่นกอ่ะพอเขาซื้อพรบพี่นกก็ต้องวนมาอยู่ตรงนี้ค่ะเขาต้องมาเป็นลูกค้ามันก็วนอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ใครเป็นคนดูแลให้เราหมดผู้ให้บริการคือ JC JC เป็นคนคอยบริการให้เรา แล้วอย่างนี้พี่คิดว่าถ้าไปชวนผู้ประกอบการ แล้วพี่จะไม่ได้ลูกค้าหรอ แล้วลูกค้านั้นคือเขามีทุนเขามีความพร้อมแนวคิดเขาผ่านไหมคะพี่ แนวคิดเขาผ่าน หนึ่งอุปกรณ์เขาพร้อมทุนพร้อม ใจพร้อมแต่ช่องทางมันไม่เอื้อให้เขาอะ ร้อยทั้งร้อยเถอะช่วงทางที่เขาจะขายของเขามีสองทางหนึ่งก็คือออนไลน์สองก็คือ ห้าง ขายตัวต่อตัวถูกไหมคะ มันแมนโชคือตัวต่อตัว present ตัวต่อตัวขายจ้างพนักงานขาย แต่วันนี้เขาต้องจ้างพนักงานขายต้องจ้างไหมถ้าเขามาอยู่จอยคอย จ่ายเงินเดือนให้พวกจอยคอยไหมคะ เพราะจอยคอยใครเป็นคนจ่ายให้คะ ท่านประธานท่านประธานเป็นคนจ่ายผลประโยชน์ให้ท่านประธานเป็นคนดูแลระบบให้ เพราะนั้นคุณดูก็แล้วกันว่าโครงสร้างของ JC หรือแพลตฟอร์มของ JC เนี่ยคุณจะเข้ามาในช่องทางไหนล่ะ คุณถนัดอะไรคุณทำสิ่งนั้นไปให้มันสุดๆเนี่ยค่ะตอนเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่า คือจอยคอยมันกว้างอ่ะ ช่องทางมันกว้างอ่ะมันแบบมีหลายช่องทางอ่ะถ้าคุณเจอคนนี้เขาไม่เอาคุณก็ให้เขามาเป็นอะไรคะ
ลูกค้า
ลูกค้าพอเขาเป็นลูกค้าเขามาเป็นอะไรคะ
สมาชิก
สมาชิกพอเป็นสมาชิกเขาก็มาถือหุ้นก็ซื้อสะสมสะสมจนครบ 3,825 PV เขาก็มาเป็นหุ้นส่วน แต่ทั้งหมดนี้ใครเป็นคนดูแลให้เรา เนี่ยเขาเป็นคนดูแลให้ไม่ว่าระบบ e-wallet ระบบ e-wallet ตรงนี้เขาดูแลให้หมดเลย
ครับ
นะคะแล้วก็อย่าง
ก็ train กันอย่างเข้มข้นนะครับก่อนที่จะเข้าบรรยากาศในช่วง
หรือเราจะเข้ามาใช้ บริการ ก็ได้
เย็นนี้มหาลัยพิชิตเงินล้านในรุ่นที่ 30 สัปดาห์ที่ 4 นะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับช่วงเย็นนี้นะครับ
เข้าใจไหมคะ เทคนิค